ตัวแทนจากกลุ่มวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์นะครับที่ใช้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ครับ สมาชิกในกลุ่มครับหนึ่งครับนายเอกชัยอุดรรัตน์ครับสองนายพลากรชัยบัณฑิตครับสาม นายอดิศักดิ์ทิพย์ปัญญาสี่นายพิชญ์ภูมิ ปะริเตนัง ห้านายเจนรงค์เหมิพัฒน์หกนายกิติชัยเรืองสิทธิ์ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์คือแสงสว่างและความร้อนที่ถูกสร้างขึ้นโดยดวงอาทิตย์ทุกๆวันนะครับ ดวงอาทิตย์จะผลิตพลังงานได้เป็นจำนวนมหาศาล รวมทั้งแหล่งผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นั้นไม่มีวันหมดอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้พลังงานแสงอาทิตย์ยังถือเป็นพลังงานสะอาดและเป็นพลังงานทางเลือกสำหรับมนุษย์ ที่ใช้แทนพลังงานจากฟอสซิลอีกด้วยครับ
พลังงานแสงอาทิตย์ถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร ดวงอาทิตย์คือดาวยักษ์ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยก๊าซซึ่งประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม ภายในแกนของดวงอาทิตย์ ปฏิบัติการที่เรียกว่าการปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้สร้างพลังงานจำนวนมหาศาลที่เกิดจากไฮโดรเจนภายในแกน และผสมผสานกับ กันกลายเป็นก๊าซฮีเลียม ปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ทำการปลดปล่อยพลังงานจากแกนของดาวออกมาสู่พื้นผิว ระหว่างที่เดินทางมาสู่พื้นผิวดวงอาทิตย์ พลังงานดังกล่าวจะใช้เวลาในการแปรสภาพเป็นพลังงานแสงสว่าง แสงสว่างนี้คือสิ่งที่พวกเราเรียกว่าแสงอาทิตย์ครับ เซลล์แสงอาทิตย์ เซลล์แสงอาทิตย์เป็นสิ่งประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างจากสารกึ่งตัวนำ เมื่อได้รับแสงจากดวงอาทิตย์หรือแสงจากหลอดไฟ เซลล์แสงอาทิตย์จะเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง ถือว่าพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากเซลล์แสงอาทิตย์นี้เป็นพลังงานทดแทน ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดและไม่สร้างมลภาวะใด ๆ ให้กับสิ่งแวดล้อมในขณะใช้งานครับ
แผงเซลล์แสงอาทิตย์นะแผงเซลล์อาทิตย์ทำหน้าที่เปลี่ยน พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง และมีหน่วยเป็นวัตต์ มีการนำแผงเซลล์แสงอาทิตย์หลาย ๆ เซลล์มาต่อกันเป็นแถวหรือเป็นชุด เพื่อให้ได้พลังงานไฟฟ้า ใช้งานตามที่ต้องการ โดยการต่อแบบอนุกรมจะเพิ่มแรงดันไฟฟ้า และการต่อแบบขนานจะเพิ่มแรงจะเพิ่มพลังงานไฟฟ้า หากสถานที่ตั้ง ทางภูมิศาสตร์แตกต่างกัน ก็จะมีผลให้ปริมาตรค่าเฉลี่ยพลังงานแสงสูงสุด ในวันหนึ่งไม่เท่า กันด้วย รวมถึงอุณหภูมิก็มีผลต่อการผลิต พลังงานไฟฟ้า หากอุณหภูมิสูงการผลิตพลังงานไฟฟ้าจะลดลง นี่ครับนี่ก็คือ รูปภาพครับ ของตู้พลังงาน แสงอาทิตย์นะครับ ส่วนประกอบของระบบ ก็คือตู้อบแห้งทำจากอลูมิเนียมธรรมชาติชนิดพิเศษ ปลอดสนิมนะครับ ตะแกรงใส่ วางวัตถุดิบที่นำมาอบแห้ง ทำจากสแตนเลสซึ่งทนทานต่อการเกิดสนิม ด้านล่างของตู้อบแห้งทำจากแผ่นอลูมิเนียมพื้นสีดำทำหน้าที่เป็นตัวรับพลังงานแสงอาทิตย์ มี มีกระจกป้องกันการเสียสูญเสียความร้อนและฝุ่นละออง มีตะแกรงมุ้งลวดสำหรับป้องกัน แมลงต่างๆที่จะมารบกวน ใช้งานดูแลรักษาง่าย มีประตูปิดเปิดและ ที่จับข้างใน
ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ แต่ก็จะมีตะแกรงมุ้งลวดสำหรับกันแมลง แล้วก็ที่จับด้านล่างด้วยนะครับ กระจกกันฝุ่นละออง และ การสูญเสียความร้อนครับ แล้วก็แผงอลูมิเนียมสีดำเป็นตัวรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หลักการทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จะใช้หลักการการไหลเวียนอากาศ เพื่อระบายความชื้นด้วยวิธีธรรมชาติ คือ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจก เมื่ออลูอลูมิเนียมสีดำอยู่ในตู้จะทำงานดูดความร้อนสะสมไว้ให้อุณหภูมิภายในตู้อบแห้งสูงขึ้นนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ องศา อากาศในตู้อบจะถ่ายเท ความชื้นที่มี ที่อยู่ในอาหาร ให้ระเหยออกมาเกิด การลอยตัว สูงขึ้น ออกไปทางทางช่องลมบนตู้อบแห้งนะครับ อากาศเย็นที่อยู่ภายนอกจะไหลเวียนเข้ามา ทางช่องลมที่อยู่ด้านล่าง ของตู้อบแห้ง มาแทนอากาศ อากาศร้อน เป็นการถ่ายเทความชื้นในอาหารแบบธรรมชาติตลอดเวลา หลักการทำงาน ของตู้อบแห้ง อากาศร้อนพาไอระเหยจาก อาหาร ออกไปตู้อบแห้ง แล้วอากาศ ความร้อนเพิ่มขึ้นภายในตู้อบแห้ง อากาศเย็นไหลเข้าตู้อบแห้งครับ
ตัวอย่างการทำงานของตู้อบแห้ง ไปใช้งานนะครับ อบแห้งอาหารประเภทเนื้อปลานะครับ เนื้อแดดเดียวจะใช้เวลาในการอบแห้ง หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หั่นเนื้อออกเป็นแผ่นๆนะครับ มีความหนาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร แล้วนำไปวางบนตะแกรงตอนเช้านะครับ นำออกไปวางให้กระจกด้านเอียงหันไปทางแสงอาทิตย์นะครับ ตอนบ่ายนำเนื้อออกมาจากตู้อบแห้งนำไปทอดรับประทานได้นะครับ ปลาแดดเดียวนะครับ จะใช้เวลาในการอบแห้ง หนึ่งถึงสอง วันนะครับ การเตรียมปลาเช่นเดียวกับการทำปลาแห้งที่ใช้กันอยู่นะครับ นำไปตากตอนเช้า โดยไม่ต้องพลิกตะแกรงชิ้นปลาตอนบ่ายนะครับ นำปลาออกจากตู้อบแห้งนำไปรับประทานครับ การบำรุงและการรักษาตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ควรเช็ดทำความสะอาดตู้อบแห้งให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ ระวังการกระแทกที่จะทำให้กระจกแตกนะครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการพรีเซนต์งานเพียงแค่นี้ครับ